กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้ก็สิไปรับทั้งน้องวิวลี่กับแม่เพิ่นมื้อนี้แดดแน่เนาะผู้ เพิ่นก็ซักผ้าไว้เต็มเลยมื้อนี้เขายังบ่ได้ซักผู้หลานน้อยก็ได้นอนบ่รู้นะ หาไปป้าก็เด้อ ไปรับน้องวิวลี่ก่อนนี่หลานน้อยใครก็ได้
กินนมนะให้เพิ่นเด้อ
อีหลาอย่าหายเด้อลูกเด้อพูดน่ะ
โดย
แข่งไล่มันเปื่อยอยู่
ได้ปลาชด
เอ้ยกินกระปั้นเนาะนี่
กินนมอิ่มนะให้เพิ่นเด้อได้
เออเลยกินกระปั้นอันนี้แซ่บบ่กระปั้น
ได้อมกระปั้นแล้ว
ไปกันเด้ อนางเด้อ ไปหา เตรียมเบิ่งมากระถิน มีเอากอยไปหนึ่งพร้อมด้วยมานี่ เพิ่นมีบักอื้อเด้ แล้วก็เอามะขามปลาจอยซื้อให้ว่านนี่พ่อแม่พี่น้องเลย นี่ <laughs> ของกินชะท้องเด้นี่นะ อันนี้ก็คือแจว <laughs> แจวปลาร้าเราเอง อ่ะ มื้ออื่นอาจจะได้ สักผ้าก่อนจังสิได้ไปมื้อนี้ก็เฮ็ดกับข้าวให้ไอาทิตย์ อ่าคือคือคือสิแดดอยู่มื้อนี้ทั้งผ้าสูงเนาะมื้อนี้ แม่นแม่น ไปพ่อแม่พี่น้องเลยทางอันนี้ก็ยังบ่ได้แห้งดอกยังคือเก่าอยู่หากแต่ว่าไข่แน่มื้อนี้มันแดดเนาะ
อาทิตย์มามาเฮือนนี่บ่
แม่นมาเฮือนเพราะว่าเฮือนเขาบ่ได้ล็อก คอยทอดหมูไว้ให้แล้วล่ะ เขาก็หนึ่งแล้ว โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเจอกันอยู่เฮือนน้องวิวว่า เพิ่นสิไปใส่ต่อให้เจ้าท้องรับไปใส่ต่อมื้อนี้เนาะ ไปเจอกันเลยไปรับเจ้านายก่อน รับท่านประธานหัวยองก่อน <laughs> โอ้ก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเลยก็ยังบ่ได้แห้งเนาะ โอ้ พาซ้ำมาเลย โอ้ย <laughs> พี่ตอม เดี๋ยวจะท้องสิให้เบิ่ง คอยไต่ไปแหละเนาะ กุ้ง โอ้เลิกแห้งมองนี่ กุ้งเลย อ้าว เกิดชีวิตมองนี่ เลิกกะลีมอง พี่ตบมาเลยห้อยพี่น้องเลย เลิกกันเลยเนาะ เพื่อวิทย์มองนี่ก็ได้ โอ้ อ้าเพื่อวิทย์ บางตื่นจะเท่ามีแต่จิตตมล่างก็ ถ่วมมันในเมื่อกี้นี่เนาะ เดี๋ยวสิไปล่างก่อน หอดเดียว เฮ้ย เพื่อชีวิตขี้ต้ม หอดแล้วเนาะเพื่อนเนาะ ยกรถกินเหือแตกเหือแตน ถึงแดดกันยังบอ ผูกมังยมกระดกเจ้าเอาอีกว่ามันนี่ จ้าเอ ลูกใครว่า ใช้คือว่าออกมาตากแดด ย่านฝนตกบ่ จ้ะ อุ้ยคือใส่ชุดคืออันนักมวยแท้นี่ ใช้เกิบคือบ่ใส่ทูจาก่อน ทูจามงามก่อนลูก โดย บุญกับข้าวไอทิศจ้ะนี่ บ่ แม่นบ่ บุญข้าวไอทิศคือกินของไอทิศจ้ะ ทูจามงามก่อนลูกทูจาปลาลุงก่อน
สบายดีลูกสบายดีไหมบ่เบิ้ง
ฮะ
เบิ้งต้องคู่เลยคนนี้เนาะ
มีใบสิตีเลย ต้องคู่บ่เดี๋ยวนี้นะ ป้าอยู่เฮือนบ่ป้านี่
หาหมอหน้าเสือตัวนะป้าดึงออกว่านี่น่ะถูกตุ้งบ่กิน เออมันมันเสียมันเสียหนึ่ง
เออ อืม
มันเสียหนึ่ง
ป้าอยู่เฮือนบ่
หาหมอว่าข่อยอยู่เฮือนอยู่
เออ
พอยาหรอกมันแห้งแล้ว
มันแห้งกันดิ
เอาใส่กลับกันแล้ว
ใส่เกิบไว้ลูกไว้ หวายหมดงามบ่นี่กินแล้วบ่ได้ยินหยังนี่
สบายด
สบายดีนะเห็นบ่แม่ใบพาสบายดีนะ
ี สบายดีก่อน
ยังอันหนึ่งยังอันหนึ่ง
แล้วไม่อ้วนมาพายขี่รถได้ใช่ไหมไม่บีบไหนมะ
มื้อนี้สิให้แม่ใบครับแหละน้องวิวบ่สบายดีนะ
สบายดีไม่อ้วนสบายดีก่อน
นั่นเพิ่นยันแม่เพิ่นครับ สบายดีไว้บ่คะ
บ่ได้เทศถิ่มน้ำมัน
ป้ามื้อนี้คือใส่ชุดแบบคือนักมวยนักเมยแท้นี่
เอาหัดพุงอยู่นี่นะดึงขึ้นมันสิได้เอาด้วย
อืม
เอาชอบใช้ว่าช่วยเลย
หัดพุง หัดพุงเพิ่นบ่ได้ได้ได้นี่นะโอ้ยกินคักกินแน่แท้เอาเอา
พุงโซนพอทิมทิมมานี่
โอ้ยสิถิ่มมีชื่อกับบ่ถิ่มเนาะ ต้องคั่นน้ำมันออกน้ำ
ทิม
มันเปื้อน
เออน้ำ ไอ้ไม่อ้วนถามไม่อ้วนไปป้าได้นี่
โอ้ยเบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่ ฮะ เก็บไปถิ่มทางขยะผู้ไปสไป
หมดพอ
เออ
เออทิมลงละไปจุด
เออ ถ้าว่าถิ่มยากถิ่มช้าป่านนั่นก็ได้โอ้ย
มาเลยเด้อ
เออยังน่ะ เออยัง เหนียวมือเนาะ
มาไว้
ไป ไปใช้ปนี้
บ่ไปว่าใช้เฮือนนอกนั่น
บ่ไปบ่เฮือนนอกนะ
น้ำถงแม่พี่ได้ลงเฮือนนอกก็มีได้ไป
บ่ไปว่าถ้าบ่ไปไปได้นี่
ไปต่อได้หามาลึกๆ
บ่ไปไปสองคนก็ได้ได้นี่
ไปลูกไป อยู่เฮือนนอกเขาก็มีไปเอาหมกบัวพี่เอา
บ่งกัดคอเด้อ เอาอย่าเฮ็ดหยังอ่ะแม่ทายไก่หูหู โว้ยไปเสียกทายเพิ่นน่ะ ก็สิว่าอย่าเฮ็ด ไปไปไปเอาไปสองคนเอาไป
ไม่สิไปขี่มังดูตลาดซิโนเด้อ
ไปเอาไปสองคนเฮาก็ได้ตัว เออบ่ต้องเอาไปดอกไปเอาไปสองคนเฮานี่แหละ
ไป อยู่ป้าเด้อป้ามาเลี้ยงนี่เด้อมานี่เด้อ
ไปเด้อบ๊ายบายเด้อ อยู่นำใบเนยเด้อเดี๋ยวสิไปขี่มักตะลูดก็ไม่ไป
กับไอ้ทิด
ก็ไอ้ทิศเพาะ
ไอ้ทอน
ไอ้ทอนเพาะ
ไอ้พืไอ้พัน ไปประตูสิพาไปเออไอ้พันอยู่นอก
เออไปเฮาไปขี่รถใหญ่เนาะเฮาเนาะ
อืม
ไปก่อนไปป้าน้องวิวก่อนเด้อ
ไปเด้อต้องไหนเด้ออยู่ป้าเด้อ
อ่ะเอาเอาของนะ ไปอยู่นำใบเนยเด้อลูกเด้อ เอาจะเป็นยังลูก
เออเป็นยังไง
เป็นยังลูกเจ้าบ่อยากอยู่บ่หรือเจ้าอยากไปบ่นี่
โอ้มีอ้วนนี่อ้วนหอยหลาไปนั่งนะ
ไปก็ไปแหละแม่คิดว่าตัวอยากอยู่เฮือนได้ลูก
เอาบอกข้าวอยู่ด้านนอกเขาก็มีเอาอยู่ด้านนอก
เออ แม่คิดว่าตัวอยากอยู่เฮือนเนาะ กินน้ำข้าวบ่
เอ ออยู่เพื่อนเขา
ในตู้หูยังบักลาย
ไปตู้
มีใช่บ่
เบิดแล้วเอ้ยน้อยกินเบิดแล้ว
มีใช่บ่นี่นี่
เอาให้เอ้ยน้อยเครื่องชุบได้กิน
เพิ่นกินเบิดเลย
พังไม่บอกพังไม่บอกไปชื่อเอาเพื่อนน้องเชื่อไป
แม่น
ไปชื่อเพื่อนน้องเชื่อน้องเนาะ เอาอยู่ปะ
เอาหมักบัวกัน
บางบัวได้บางบัวพน้ำถุงพี่นะไป
<laughs> งอกก็เห็ดปิดตาใส่หูเด้
ลูกได้
ตอนแรกเห็ดบ่อยากไป
อันที่กัน ต้องแมวบัว อยู่ในสอบก็เริ่มอยู่ในสอบเริ่ม
อืมยังอ่ะนะยังอ่ะนะ
บัว
บอนนั่นเลยทางลมนั่นเลยลายมันถวยนั่นเลย อันตัดช็อตอันนี้ได้ ยังอันนี้นะ เมียงจ้ะ
พุ่งแต่ว่า
เมียงลูก พุง ยุง งู <laughs> ก็ว่าจังจันลูก <laughs> มันคิดได้จังไดวะ
ว่างูอ่ะ
ไผเว้าลูกไผเว้าว่างูนะ
พญานาคว่ะเก็บพญานาคว่ะ ฮะ
โอ้ยอย่าบัวน้องวิว
อีเรื่องลูกอีเรื่องมันยองเงี้ยได้ป่ะ เฮ็ด
ยัง งูอ่ะ เจ้าเจ้าคือคิดได้ยังไงลูกนี่วะ แพงอยู่บ่แม่อ้วน โอ้แพงแพงจ้ะ
ไปไป
อีละแพงแม่เนาะ ยังหมายัง แลกเบอร์ติลูกผัดอันนี้ผัดงูติลูก งูกินอิ่มหน่อยเนาะงูกินเขียดอิ่มหน่อยเนาะ
กี่แมวทอง
ไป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 แม่ว่าหยอกอีชื่องามสิตายอุ้ยลูกแม่นะ ตัดช็อตแต่แชดกับงามคืออย่างนี้
มาเลยเลย
ไปนะผู้ไปขึ้นรถแม่ผู้ไป คนเก่งแม่จะไปให้อุ้มเว้ยปุ่นน่ะ คนอีหยังทั้งเก่งทั้งงามมานี่ บอก
แม่ชิรักเพื่อ
คนเก่งคนงามกากเต็มโตหนึ่งอันนี้
ฮะ
ใช่รถไหมอ้วนนะ เว้ยแม่นว่าไง ให้แม่ใบครับบ่ เป็นอย่างยาล่ม อู้ย่านอย่าง แม่อ้วนครับบ่ย่านล่มบ่ ฮะ ฮ้อนบ่ลูก บ่แม่แม่มีหยังมากินนะเนี่ย บ่ได้มีหยังได้แม่นะมีแต่สมแต่เชล กระถินอ่อนเนี่ยกระถินแก่กระเทินได้เลยนะ กินบ่ได้ดอก ฮะ เออ เจ้านายข่อยบ้าจักหอบจัง อันนั้นเจ้านายนี่ท่านประธานเฮ้ยพี่น้อง
ไป
บ่แม่
ไปเลยไปเลยเลย
เอาไปมาสิเป็นท่านขอทาน ท่านประธานแล้วก็กลายเป็นท่านขอทานบัดนี้เนาะโอเคไปละเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแม่น้องเซอร์แล้วจนนั่งเลย
โดยค่ะอ่ะอ่ะอ่ะจ้าจ้าไม่โอนกันจ้าไม่โอนกันสบายดีไม่โอนสบายดีไม่โอนกันหันมาหันมา
สบายดีแม่น้องเซอร์ สบายดีแม่ใช่ข่อย
หันมาหันสบายดีก่อนจะได้เออบิวหายเออบิวกินนมแล้ว
พา พาเอื้อยหนีได้นี่
สบายดีไว้ไว้น้องมือ
พาเอื้อยเมื่อได้นี่
น้องมือกันน้องมือกัน เดี๋ยวโอนเลย
โอ้ยลูกจัดโจทย์เอ
ก็ต้องลูกจันโจน้เอ้ยจ้า
ย
อย่าเด้อเออบิวเอ้ยบิวเมื่อป้าเด้อ
มันคือบ่คือพ่อมันติ
อ่ะอ่ะสุดท้ายกันไม่ใช่ดีนะ
ไปบิวไปเมื่อป้า
เออเมื่อป้าเด้อคนขี้ดื้อนะ
พา สิเอาน้องวิวเมื่อก่อนมานี่
เอาไม่ว่าในไรไม่ว่านะฮะ
พาพาน้องวิวมาเล่นกับน้องเชอนี่
เวลาเพิ่นอยู่ผู้เดียวเฮ็ดถ่ายคลิปสบายดีสิได้ เวลา
อ่ะน้อง
แบบชั้นได้เล็ก
คนอยู่ดื้อ
บิวได้น้องบิวสบายดีอ่ะน้องบิวสบายดีลูก
น้อยนะ น้องบิวเฮ็ดน่ได้ลูกเฮ็ด
เฮ็ดได้วิว
เฮ็ดให้น้องเชอเบิ่งดูค่ะ
ฮะไอ้วิวเฮ็ดได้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 
สบายดีป้าลุงสิบ่ลูก
เฮ็ดก็เอาอยู่ดื้ออยู่
อ่ะไผสิเก่งกว่ากันนะไผสิเก่งกว่ากันนะสบายดีก่อน
ดื้อเลยไปไปไปไกลดื้อ
อ่ะน้องบิวเก่งบ่เฮ็ด
น้องบิวเก่งบ่
สวัสดีค่ะด้วยค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสบายฮะ
ฮ่าเด้
ไอ้วิวสบายดีค่ะก็เป็น
ยเอ้ยเชอ เชอแน่แน่เก่งกะลีนี่
เออ ไปไปดูกันมา
อ่า
บ่ได้โซนเด้อ
กับไพ่มาจูดเค้กมาบ้านแล้วว่าเค้กกับมาแม่เค้กน่ะ
โอ้ยก่อนเท่านี้ญาติกันได้บ้านนี่แน่เพราะว่า
ผัดมีนะคือบ่มีใครกินดิ
บัตรว่าจะไปซื้อซองบัตรมันเค้กเพิ่นน่ะบ่มีให้เลือกเด้เพิ่นทันได้
บึ้งบึ้งบึ้ง
อ่า
มาเค้กเพิ่นน่ะก็ว่าช่วงบ่ายตัวไปช่วงอันยังสวยๆในดอกเมื่อวานเนี่ยเห็นมัน
อืม
ห่านบ่ห่านปานนั่นบ่
แดดก็เลยออกไปเอ้าอ้าแท้นี่มันใช่ถุงชนิดได้นี่ถุงชนิดเปียกลายมือ
<laughs>
เอ้าไม่โอนได้ไม่โอนสิเห็นได้ ปลาดุงสิเห็นมุ้ยได้ เอานะเออบิวนะเออบิวนะ
อ่าเปิดออกมาซะ
เออเปิดออกมาให้ไม่โอนเห็นนะเอ้าเออเปิดออกมาเปิดออกมา
<laughs> เปิดออกมาซะ
เออ ไม่ได้ Happy Birthday ไอ้ต้าซ้ำเมื่อวานนี่เนาะ
เปิดออกมา
เอ้ย
ไม่ได้มาไม่ได้เว่าทำตีเพราะว่าเราหาแต่นี่แน่นี่หาแต่เอื้อยเราน้องเรานี่แหละมาเป่าอยู่นี่แล้วก็เมื่อเลยซื้อเค้กมาเป่าอยู่กับเมื่อไปเมื่อมันเลยว่านี่นะ
อืม อืม
บอกเออ
ยัง
ยังให้ยังไงให้โอนบอก
ให้กันยัง ให้กันยัง
ให้ไม่โอนบอก เอาเมื่อนั้นไม่โอนก็ปิดพี่กายไปแล้วกับไพ่น่ะลิ้นว่ะ
อืม
แม่อันป้าทองสิได้
<laughs>
ป้าทองอ่ะแม่โอนใช่ไหมวะป้าทองใช่ไหมมายังมายังบอกก่อน
ยังก็ไม่ได้ถ่ายโต
เอายังเอายัง แม่โอนไม่ได้ถ่าย
ถ่ายน้องวิวพี่
เออแม่โอนถ่ายเอ้ยบิวนะเอ้ยบิวเป็นคนหู้
วิววิว วิวเขา
น้องเชิญน่ะเป็นคนขี้ดื้อ
เนาะอีหลาเขาโน่เนาะ
อืมแม่เอ้ยบิวหู้แท้
แซ่บบ่ขนมเพื่อนแม่น้องเซอร์น่ะ
แซ่บว่าขนมนี่
แซ่บค่ะ
อยู่โคกก่อน
โอ้ยเฮือนน้องเลยแซ่บเอายังเอายังเอาบ่เอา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 
เฮ็ดกินคือแท้นี่วะ
กินน้ำกันกินน้ำกันงูเกี้ยวงูเกี้ยว
เฮ้ยเท่า
เป็นคนดื้อเดี๋ยวงูเกี้ยว
ไอ้เท่าน้อย เท่าน้อยคือกินคือแท้อันนี้
เฮ็ดจับเจือลูกจับเจือจับเจือจะดื้อไหม
เฮ็ดคือหิวแท้เท่าน้อยนี่
หาได้พี่พอได้พี่พอเออ
เฮ็ดคือหิวแท้เท่านี่
หิวได้เนาะบิวถ้าได้กินข้าวเช้าใจเนาะบิวเนาะ
ยังอยู่
อ้ายเท่าน้อยยังไม่ได้กินข้าว
บอกยังไม่ได้กินแกแต่มายังนี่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 ออกมาเลยนี่
งูเฮ้ย
ใช้กระแมวไว้ได้กระแมวไว้
งูนี่นะ แม่อ้วนถามว่ายังในวิวงูเฮ้ยเราอะหัวแล้วเนาะคิดได้ยังไงวะ
กระแมวไว้ งูอะไรน่ะ
งูอ่ะ
เออ เอออย่าเบิ่งซ้ำกันสบายดีไหมโอนกันจ้ะ
อ๋อ ฮะ เออ
โอ้สบายดีโอนดีโอนดีโอน
สวัสดีอ้วน
อย่าเบิ่งตุ้นก็ดีโอน
เจ้าวิว อ้วนไปใช้อ้วน อ้วนไปใช้อ้วน
ดีแล้วเราว่าสบายดีป้าทองอยู่นะ
อ้วนไปใช้อะไร อ่า อ้วนไปใช้อะไร
ป้าทอง อ่า
แม่
เรานี่คือเห็นหน่อยกินมาลงเฟซลงมันสบายเลยใช่บ่ลงคลิปบ่
ไปอีกเดียวลงเพชรพอสบายอีกเดียวโอ้ยกินงอได้มาป้าไว้แล้วเดี๋ยวมูมีอัน
บ่บ่สบายบ่
บ่แห้งอยู่แล้ว
แพทย์พอทางคักให้คักแล้วเออไม่รู้
บ่สบายเลยเนาะ
เนาะ
เอาสิไปปะมาปะอยู่ไผ
บ่แล้วเพิ่นอยากมาป้าไว้พี่สักกันอาทิตย์สองอาทิตย์เพิ่นน่ะก็เลยมาป้าไว้โลดว่าเดี๋ยวมา
อืม อืม
มาป้ากับเว้นยามหนาวให้ได้เลย
อยู่น้ำเสื้อ เนาะยามลมยามแดงกันติ
แม่ยามหนาว
ขี้มูกลอยอีกแล้วเนาะบิว
แล้วสิไปใช้น่ะ
เอาค่ะมันบ่มีคนขายของอันอิหยังพนักงานเพิ่นออก
อ๋อ เออ
แต่ว่าพนักงานสองสามคนไปไป
ไปจะไม่อ้วนเฮา
ไป
ไปขายข้าวน้ำแม่น้องไอติมไป
ไปขายข้าวดิ
ขายข้าวน้ำสาวไทย
<laughs>
ทางนี้ก็เอาน้องเอาบ่เอาบ่น้องไอติมมาเลี้ยงเอาบ่
เอาว่าน้องไอติม
พอดีได้ซ้ำกันเลย
ตีกันแล้วเนาะ
ตีกันนั่นแหละ
เอาน้องไอติมบ่
น้องไอติมมาเลี้ยงเด้อ
เฮ็ดบัตรชุเจ้าเฮ็ดบัตรใบเบิดแล้วบ่ข่อยมีเลยถ้า
ห่านไม่โอนเตรียมพร้อมเลยมี
มา
เตรียมพร้อมได้ข่อยนะ
บ่เจ้า อันเก้าชุดก่อนเป็นยังไง
ก็มีแต่เก่าแต่เก่าอันแหละ
ยังไม่เคยตีออกเชื่อเนาะ
อ่ะแต่เฮามาผูก
เจ้าไปเรื่อยอยู่เจ้าก็บ่ลองตีออกบ้างเนี่ย
ยังบ่ได้ตีบ่
ไปตลอดนี่ก็บ่ลองเฮ็ดบ้างแน่
มันยากเลยค่ะ
ง่ายได้นะ
ถ้าต้องไปซุ่มไปเส้นหัน
ยัง
เออก็ไปเซ็นแล้วเฮาแค่ไปเซ็นยังเพิ่นเซ็นให้เฮาแม่นบ่
เส้นนี้อีกอ่า
เอา
หมดแล้ว
เนาะ
พาสปอร์ตนี่ว่าเฮาอันตีไปมันก็ง่ายอยู่
อ่า
แต่ง่ายอยู่
โหยันว่ามันยากกลัวตัวที่อันเราเฮ็ดเออ
ยากยากกว่าตัวเฮาเห็น
โอ้
เออ
แล้ว
มันก็ยากกว่าอยู่
ยากกว่าตัวที่เราเฮ็ด บ่อยากจักนะว่าของเฮายังใช้ได้บ่สิได้กระแท
ถ้าเฮาเฮา
อ๋อ
ตีออกไปเบิ่งว่าเออมัน
เออ
แล้วได้ของพ่อไอบิวนั่น
ผ่านก็ผ่าน
คือว่าไรของพ่อไอบิวไรของข่อย
คันของพอน้องเชื่อได้ก็คือสิได้นำกันว่าไปไปพร้อมกันมาพร้อมกันหั่นนะ
แม่น
อ๋อ
บ่ว่าสิมีปัญหาเนาะแต่ว่าเรื่องเบิดอายุน่ะยังหลายอยู่
อืม
บ่ว่าสิเบิดอายุเนาะซื่อเตรียมตัว
เขาถิ่มไหมเขาถิ่มแล้วยัง
เผาทีมแล้ว
เนาะเชอ
โอ้ยเดี๋ยวให้ไปโอนเผาถิ่มก่อน
เก็บเก็บเก็บไว้ดีเผาถิ่มแน่เนาะเชอ
เจ้า บ่ยังบ่ได้อยู่กับผ้าเผากันได้นะเชียวเนาะเอาไว้ไปตามหาพ่อก่อน
หน่อยเนาะ เฮ็ดเฮ็ดใหม่แล้วเนาะเชอ
เถื่อพ่อนั้นมาติ
พ่อนานมาไว้ตี
ว้าบ่ได้
ต้องลูกตาม
พาสปอร์ต
บ่ได้
พ่อแล้วบัดไม่ต้องลูกตามแม่เลย
แม่น บ่ได้รักกับมันเผาถิ่มกันสิบ่ได้ตามมาพ่อ
จะได้ว่าต้องไปอ้าวเจ้าบ่อยากไปน้ำกันบ่ซั่นเจ้าก็เฮ็ดแล้วแหละไปได้
บ่ ข่อยให้เจ้าเฮ็ดใหม่
ของข่อยก็ยังหลายปีอยู่เนาะหากะสิเฮ็ดเด้
ข่อยเฮ็ดใหม
ข่อยสิ่หากะสิมาเฮ็ดช่วงนั้นแหม่
น้องน้องสาธิตก็มี น้องสาธิตก็ก็แต่เฮ็ดยังบ่ได้ตีออกจักเทื่อ
อืมหานไปจะไปวัดครัวนี่มันเนาะ
ไปหากินข้าวบ่
ไปหากินข้าวไทยเด้หาเห็นพ่อไอ้บีกับพ่อน้องเชอกินเนาะ
กิน
ว่าแล้วนั่งปู้
โอ้ยเป็นแต่แซ่บซ้ำ
อ่ะไปแห้งขามานี่
กินข้าวกินกินข้าวไทยแล้วแล้วก็มาบ่
เนาะ กินข้าวไทยได้กับข้าวไทยเป็นแต่แซ่บแท้นี่วะทางเฮือนโดดคิดหยังเด้กินหยังเด้นี่วะนะบีเนาะ
อืม
แต่ละมื้อเฮือนนอกก็คือว่ามีหมูมีไก่เฮาบ่อยากเนาะ
บ่หมูไก่กันเบื่อได้พี่น้องเอ้ยเนาะจะสิกินไปจ้ะ
เฒ่าเฮ็ดยัง เฒ่าเบิ่งหยังเฒ่าน้อย
ปูปลาก็เมื่อยกินแล้ว
ปิ้งปลาดุกนะเชียว
ปิ้งปลาดุกบ่มีได้ปลาดุกอะไรมีแต่ปลาคอน้อยน้อยนะ
บ่มีบ่ อ๋อเตียน
ปิ้งปลาดุกใหญ่ตำมะฮุ่งบ่ไอ้ตำมักทั่วบ่
พอน้องเชื่อตักพรบ่บุญตักขึ้นนะบ่
เออเออเออไปทำนั่นแหละมันมีพอดีแบบที่ข้านปิ้งอะนะบัดปลาดุกนั้นบ่ค่อยมี
สุด สุดหนักมวยบ่ลูกนี่
มึงเนี่ยมันออกข้างได้นี่นี่นี่เป็นตาแล้ว
อ่ะจะเป็นพุง
เอ้ ย
คือมีอ้วนแหละนี่
มาเชอ
มีอ้วนแน่ห่วงยางบ่ดีละจม
เป็นห่วงยางแม่นี่
เรากินนมว่ะ
น้ำมันจังบ่นะ มันจังบ่จมน้ำเวลาตกน้ำอีหยังลูกนี่จะเว้าอีหยังนะนี่นะอันมันเป็ดออกมานี่นะ
โง่บ่บิว
โมกิโกะจักบ่
เอ้ย
จักบ่โมกิโกะ
ไผดอกงูกิโกงูกิโกยังเหลื่อมบ่
ถ่ายเอ้ยบิวกับน้องเชอเฮ็ดก่อนจังไปไม่โอนถ่ายเด้อจ้ะ
วิวไปบ่ไปไทยบ่
อันเพิ่นไปตอนนั้นก็เฮ็ดบัตรติดตามอันลูกติดตามไปนำซื่อ
ติดตามติดตาม
แต่ว่ามันเข้าตัวเมืองไม่ได้ได้น่ะเนาะ
แม่ได้แต่แถวแถว
เออมันเข้าได้แต่อันแต่แถวต่างจังหวัดใกล้ๆนี่เนาะ
ได้แต่มุกได้แต่แถวนี้
ถ้าสิไปแบบคือไป
อืม ไปไปเฮ็ดบัตรไว้เลยจักว่าผัดอันลักเทื่อมือใดมือหนึ่งรวยขึ้นมาหลดเมา
โอ้เฮ้ยมือใดเด้
มื้อหนึงล่ะจักว่าสิเป็นมื้อใดมื้อหนึงของเพิ่น
ว่าแล้วเนาะ ว่ามือใดมือหนึ่งก็คือโดนนี่เด้
เอา เอาเนาะเฮากับบ่ฮู้เด้
เอาจักเดือนหน้าเดือนยังก็ยังว่าสิเตรียมได้ตอนนี้นะโอ้เด้
แม่น แต่ว่าเตรียมไว้แบบว่ามื้อใดมื้อหนึ่งรวยขึ้นมาเมารถผู้ไปหาเที่ยวทะเลทะเลผู้แล้วก็
เออ เออเนาะคือได้บ่ไปว่าเอ้ยวิวไปอาบน้ำทะเล
เออ อ่ะ
น้ำทะเลเค็มมาดิ
น้ำทะเลเค็มใส่กวดมาพร้อมบิว
ใส่ขวดมาพ่อหมอมา
มาแทนน้ำปลา
มาฝากพี่ฝากน้องวะ น้ำปลายังแพงอยู่ดิเออคือได้เลยกันเนาะ
แม่นน้ำปลาแพงอยู่ อืม
ไปว่าวิวคนไปเรือไป
เอาเมารถตู้คันหนึ่งพอดีเลยทีมงานเฮานะ
ไปรถตู้ว่าใส่แม่วิวไป
ไปรถตู้
ไปรอบกี่รถตู้
อืม นึกว่าตู้อันนั้นไงนึกว่าตู้พ่อกันพิงไปส่งนะเราของเราขามไปได้ป่ะ
บ่ รถเราท่านได้เห็นบัตรเด้
อืม
เราท่านได้มีคือของพ่อเออบิว
รถเรายังบ่มี
ฐาน ไผจะเฮ็ดบ้านไปเนาะกันว่าสิไปเบิดแกล้งนี่ก็รถพ่อบิวผู้เดียวก็อัดท้าย
บ่
ไป
ต้องเหมารถตู้เลย
เออต้องมารถตู้บ่อ้ายยังว่าอยากชวนตัวไปหันไปนี่ยังว่าง่ายสิเด้
แม่น บ่บ่เอารถตู้เฮาก็เหมาคือกันเนาะ
เมาคือกันที่แบบ
ไม่
แม่น
ว่าไปตามใจเฮาสิติ
ไปใจ
เออก็ตามใจเฮาแหละเออทัวร์เออแบบทัวร์
ทัวร์เฮาบ่เป็นไก่ทัวร์เราให้เพิ่นเป็นไก่ได้บ่เออ
แม่น ให้แบบว่าหม่องใดเพิ่นพาไปหยังซี้นะ
เออเออเออนี่ก็คือเนาะนึกว่า
โอ้มันต้องแบบสั้นถ้าไปรถแบบซี่
ยังลูกอ่ะ
น้องบ่
บ่ไหว
ยังยัง
ลูกนะ
เนี่ยเออนี่เด้นี่นะลูก
เว้าชื่อได้จักชาติใด
เออ โยเนาะมันก็มีแต่จักมือแหละ
แบบโอ้ยว่างอนาคต
ดีได้ยังมีความฝันคิดไว้เนาะใครกลัวบ่บ่คิดหยังไว้เลย
แม่น แบบว่าว่างอนาคตซื่อๆนะแบบว่าบ่ได้จักมือใดหั้นนะก็บ่ฮู้แต่ว่าว่างอนาคตได้คิดว่า
ที่แน่ๆจักว่าผู้ว่าไทยสิมาสู่ขอไม่อ้วนจัก
เออยันเพิ่นมีวางแผนไว้ซั่นได้เพิ่น
ฮะ ไม่ ไม่
ได้มานี่สู่ขอแล้วแบบไป
จังว่าเพิ่นจังว่า
ว่า
เยี่ยมแม่
ให้เฮาเฮ็ดพาสปอร์ตไว้ท่านะโอ
ให้ฮับเตรียมมันยั
เอ
้ยมีแล้ว
งสินะ
อ
พี่น้องเอ้ย
เอ้ย
อาสารีบเฮ็ดได้สาธุเจ้า
บ่เขาเจ้า confirm มานั่นข่อยสิรีบเฮ็ดเลยข่อยน่ะ
อ่า
เอา
รีบรีบ
ปี
เถื่อ
ไปเบิ่งไปตรวจเลยอืม
ปีใหม่นี่ว่าหรือว่าสงกรานต์ดิ
มันมันบ่ได้มีด่วนได้เดี๋ยวนี้นะ
เออต้องมีด่วนต้องมีมือมียามหั่นนะ
เฮ็ด เฮ็ดมันต้องสองเดือนพุ่นแล้วเพื่อจะได้เด้
โอ้ช่องเดือนบ่ได้นี่นะบ่มีด่วนบ่
ของข่อยสองเดือนแน่ของข่อยนะ
บ่ได้มีด่วนบ่
เชียงฉีหรือวันนั้นได้ได้ไว้อยู่เนาะอาทิตย์นึง
บ่ ด่วนนะเดือนหนึง
ทิศหนึ่งเด้อโอ้เดี๋ยวนี้
อาทิตย์นึง
เดี๋ยวนี้นั่นด่วนน่ะในแห่งได้
บ่
แต่ว่านั่นน่ะเราเราเฮ็ดตามใจ
เนาะเพราะว่ามันบ่มีคนเฮ็ดเนาะ
มีบ่ด่วนเดี๋ยวนี้นะ
เรา
มีเป็น
นี่
บ่ตะกี้ข่อยเฮ็ดนั่นนั่นสองเดือนพู้น
หยัง เงินนั่นแหละเงินเฮาเนี่ยสิบ่ด่วนเงิน
บ่
อ่า
เฮา
อือ
ปัญหาตรงเงินเฮาน่ะเนาะ
บ่ขนาดแม่โอนสิมีบ่าวไทยมาขอกันด่วนให้ได้เด้ด่วนให้ได้คือกัน กันมีมาขอไว้ไว้กัน
เอ
แต่
โอ้
้ยเนาะ
ไปแค่สุคอแล้วโอ้ใครอยากไปแบบเยี่ยมไม่ยากไปได้เองสินะพาข่อยไป
ย เนาะ
อืม
แน่สิไปจัก
ไปน้ำเด้อโอนเด้อแม่ย่าไผก็ย่าขอไปน้ำเด้
อ้า
อย่าไปโอนก็ย่าเฮาสิไปน้ำพี่น้องเลย
ป้าเนาะสาธุให้มันมีวันนั้นก็จะชุบเพิ่นสิไปน้ำอยู่บ่นี่นะ
ไปแล้วอยากไปกันได้มาเฮาบ่มีย่าไทยเนาะเชอเฮาก็ไปหาย่าโอน
บ่เวียว
ไทยกับไทยใกล้แล้วเฮ้ยไทยผู้เชียงใหม่เชียงรายพุ่นไปจัก
เนาะ โอ้
เหนือพุ่นได้นี่นะ
เป็นแต่หนาวแท้นี่
เอ้ยเตรียม
เจ้าเจ้าบ่
บอก
รถขับรถขับ
คือไทยไกล
มักบ่
เป้เฮา
แท้นี่
เจ้าบ่มักบ่
บ่จักมักบ่มักขอให้ได้ไปไทย
เจ้าเจ้าแววขึ้นไปบ่แบบว่าในเขาใน
ไปลอยมันยัง
เออโอ
ดอยอหย่างที่นะ
ภูเขาลอยยังได้บ่
้แม่โอนสิได้ไปสูดอากาศทั้งนั้นแล้วแม่เนาะ
เจ้าเคยไปบ่อันอหย่างวะเขาห้องอหย่างวะ
อิหยังเด้มัน
เอาไปต่อวัดต่อเบิร์นบ่
แม่นอันเขาห้องอหย่างวะดอยดอยอหย่างวะ
ลอยอากาศ
บ่แม่นดอยตุงดอยหยังอันที่ว่า
บ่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 เคย
เชียงใหม่นะ
บ่ทางไปทางเชียงใหม่เชียงรายบ่เคยไปเลยอยู่ไทยน่ะหมู่เคยไปบ่
บ่ ข้อยบ่เคยข้อยเห็นแต่เฒ่าแก่ข้อยไปเที่ยว
บ่
ห่านบ่เคยได้บ่ได้เคยไปทางอากาศนงอากาศหนาวทั้งทงทั้งใต้ทั้งเหนือก็บ่ได้ไป
บ่มันเป็นแบบภูเขาอะนะภูเขา
บ่ได้ก็ไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นก็อยู่แต่ประตูน้ำบ่ได้ไปทางไหน
อืมอยู่แต่อยู่แต่บ้านข้อยกะ
อยู่แต่อยู่แต่เฮือนอยู่แต่บ่อนนั่นแหละห้องมาทำงานทำงานมาห้องเบิดเท่านั้นได้บ่ได้ไปเที่ยวไส
เข้าเข้าห้องมาทำงาน เข้าห้องมาทำงาน ว่าเพิ่นอยู่บ้านกะไปตลาดชะโนมาบ้าน
อ่าเบิดเท่านั้นอยู่บ้านเฮาเป็นเด็กอยู่ห้านเฮานี่แหละไปไส
บ่ได้ไปใช้เออ เอาพอถามว่าอันฮู้จักหม่องนั่นหม่องนี่บ่บ่จักขนาดอันบ้านแถวตลาดชะโนยังบ่จักว่าบ้านหยังแน่
เออบ่บ่ได้จักดอก
บ่ได้ฮู้เลย แค่ผ่านไปผ่านมายังบ่ฮู้ว่าชื่อบ้านชื่อหยัง
ไปหากดอันน้ำคือพ่อกระบีพ่อน้องเชื่อบ่
<laughs>
หากดน้ำตู้เลยว่าตู้อัจฉริยะว่า บอกพ่อแม่อันว่าไม่โอนมาขอไว้เด้อ
เว้าหลายก็ม่วนหลาย
มาไว้จะได้ไปเที่ยวอยู่อันเชียงใหม่เชียงรายบ่เชียงใหม่
<laughs>
อันไปหน้าอันสตรอเบอรี่แห้งเนาะ
บ่ เนาะหน้า
หน้าหน้าหนาว
ฮะ
อะไรบ่หน้าหนาวเพิ่นก็ว่าหนาวตลอด
บ่เฮ้ย มันก็หนาวตลอดบ่
หนาว
ตั้งแต่แบบว่าช่วงเย็นช่วงที่เป็นอากาศเย็นตลอดอะนะช่วงที่บ่มีร้อนเบิ่งช่วงนี้มีบ่ร้อน
บ่
มันมีขี้งัว
ก็มี
แต่ได้
อยู่เพื่อน
มีมี
เอฟซี อยู่เชียงใหม่มีร้อนอยู่บ่เนาะ
มีคือกันแล้วว่าบ่ฮู้คือกัน
ย่านว่ามีอากาศร้อนหักแต่ว่าบ่ถึงขั้นร้อนคือบ้านเฮาเนาะแต่ว่าหนาวนี่อาจสิหนาวแบบติดลบนะเนาะบัดบ้านเฮาแบบ
อากาศดีดิ
ในเขาอะเนาะ
หนาวหนาวเออเป็นภูเป็นเขา
คือช่วงอันที่ว่าชุเพิ่นไปเที่ยวอะเนาะ
อยากไปเด้
พูดถึงว่าไปเที่ยวนี่หน้าหนาวมันดีกว่าเลย
ดีกว่าว่ามันฮ้อนดิ
เอ้าย่างอะมันจังเหือบ่ออก
เอ้าเหงื่อออกแน่ออกกำลังกาย
ขอยว่า บ่ยามฮ้อนน่ะมันเมื่อยข่อยว่าย่างนะ
มันเท่าไรใครย่อยดิ
แม่นแบบ
แม่นฮะ
จักบิชังจักเหือย่อยเหือย่างรถเอาไปเอามารถทาแป้งรถ
บรรยากาศดิ บรรยากาศถ่ายรูปถ่ายหยังคือสิงามดิ
แม่นจักสิอยู่ใส่
แม่นนะพี่น้องเอ้ย
หน้าหนาวแล้วข่อยว่าดีกว่า
ไปจะพาก่อยไปหนาหนาวเด้อบอกให้ผู้บ่าวมาขอหนาหนาว
อ่ะ อ่าได้ยินว่านารีบมาแล้ว
แปลว่าซ้ำดอกบอกให้เพิ่นนั่งอ้อมได้เนาะมาขอหนาหนาวเด้อมาขอโอ้เด้อ
แม่ เออเนี่ย แม่น ได้ยินบ่ติ
โอ้ยจะได้ไปเที่ยวไปนี่เลยพี่น้องเอ้ย
รีบมาเด้อเขาอยากไปเที่ยวเลยนี่
ถ้าเราไปเที่ยวก่อนจ้ะบ้านน้องไผ่อยู่ศรีสะเกษใกล้กว่าบอนแม่โอ้นี่จักก็ยังไม่ได้ไป
อืม
โอ้ใกล้ได้เนาะ
เที่ยวเนาะ เชิญแต่ว่าไปเชียงใหม่เชียงรายสิมีบุญได้ไปฮอดพุ่นบ่แม่
ใกล้แล้วศรีสะเกษ
ศรีสะเกษนี่มันมันไปคล้ายๆคือแบบยังเป็นหอแถวบุรีรัมย์อย่างสิบ่
โอ้นี่บ่ จักเด้อเป็นได้บ่
ทางบุรีรัมย์บ่
และอีสานนี่ละ
จักทางใดแม่นสิได้จักทางนั้นต้องถาม เอฟ ซี เพิ่นเด้อ
น่าสิแม่นมั้ง
จักแต่ว่าศรีสะเกษศรีสะเกษหาบ่จักว่าติดกับหยังหั่นนะติดกับ
เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
อืม
นั่นนี่หั่นนะ
บ่ฮู้นะขนาด
มันมาแถว
เออ
เว้าง่ายๆซะ
บุรีรัมย์อหย่างสินะ
บ่ฮู้ต้อง
ฮู้จักแต่บ้านพีน <laughs> บ้านพีนกับเซโน
เคยไปนี่ติจักแต่วันพี่กับตลาดเลยติ
แม่น
เบิดเท่านั้น
บ่ได้จักเถียน่ะ
จักแต่วันโคกนี่แหละ
นี่เสื้อเอ้ยนี่น้องบิวเอาเอ้ยบิวกำลังมุดอันบิน
หมดบ่หานมาไวๆนี่หมดน่ะหมดลายซ้ำ
มุดบินมาจื้อเลย
ของมักเนาะ เฮ้ยทำเป็นเนียนเลยนะเธอน่ะ
เออเงียบเลยได้เลย
อ้าวเงียบเลยคันได้กระตุ้นสองคนเพิ่น
อ่า เฮ็ด เฮ็ดเมฟใช่เลยนะทำเป็นเนียน ของไพ่น่ะของไพ่น่ะ
เออบุญไปแล้วดูของไป เออใช่หมอนนะหมอนหมอนให้มีอ่ะมีมีด้วยอ่ะมีมีมีอ่ะมีมานี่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 
<laughs> นี่นะนี่นะคนละหน่วยเอา
คนละหน่วยอ่ะ
อ่าเกือบแย่งซะเลยนี่
เกือบแยงไปดู เกือบแยงลิ้น
ดิน
อ่ะนะมีร่องนี่มีร่องละ
เอ้ยบิวซื้อมาหรอสี่สิบห้าห้าสิบ
ตาดำ
จักเท่าไหร่ลืมเด้จะโดนเด้
ซื้อมาบริษัทเลย
ไป
บอก
นี่นี่มาดิ
เอาเอา
เอ้ยบิวมาแต่ไทยบ่นี่ นี่ดิ แม่นบ่แม่บิวมาบ่นี่
<laughs>
ฮะ
แม่นบ่แม่นบ่
กุ้งแล้วนี่เนี่ย
อันนี้ก็เฮ็ดเนียนเลยเห็นมืออัดหูไว้ข้างนึง
เอ้ยบิวเวนสิดื้อน้ำเนี่ยดื้อดื้อได้บิวไว้น้องตัวละ
แต่บางโทรศัพท์ปัดมือก็ได้แต่ว่า
เฮ้ยทำเป็นเนียนทำเป็นเนียนเธอ
บอก บ่ บ่เบิ่งโทรศัพท์บ่ปานใดเบิ่งแต่ช่วงนึงแล้วก็พอเบิ่งให้เบิ่งเพิ่งหน่อยนึงแล้วก็เริ่มเบื่อสิได้
อืม
เบื่อใครเนาะมันมี
อันนี้บ่ได้เบื่อได้นี่
บ่อันย่าแน่สิได้
บ่ได้เบื่อได้นี่นะ
บางทีเฮาไปซักผ้าก็เลยให้เบิ่งถ่านี่มันก็ยังแบบย่าอะไรก็ไปโซเล่เฮาแหละ
เมื่อไป เมื่อไป
ยืมน้องเด้อให้ยืมน้อง
อยู่น้ำเชื่อบ่
มันบายได้มาแจ็คแม่น่ะดีแจ็คช่วยจนบายได้ฮะวันนี้
น้องเชยแฮงบ่มีหมู่
ไปน้องพ่อแม่พี่น้องเลยบัดนี้
อ่าไปไป
คลิปนี้ก็จะท้องสิได้จบคลิปไปแล้วสิเดินทางต่อ
เพราะว่าสาวทองมาแจกซองแมงเชยเรียบร้อยแล้ว
อ่าฮะ
มาว่าวนะมาว่าวมาว่าว
บ่ไหวบ่นะ
เดี๋ยวสิเตรียมเฮ็ดเด้อพาสปอร์ตเด้อเดี๋ยวสิไป้ลื้อไปค้นเบิ่งก่อนมายังจักปีจักเดือน
โอ โอ้ยังอีเหิงอยู่
พ่อหมู่สิเตรียมขึ้นรถเบิดอายุไปแห้งได้ตายแล้วข่อยบ่ได้ไปนะหมู่
ยังอีเหิงอยู่แม่น้องเชยยัง
เนาะตกรถอีกแหละบ่ได้ไปแหละ
อี ยังอีเหิงอยู่อ่ะ
อีกเครื่องอยู่ว่า
แม่น
ไปเยี่ยมไปยามมื้อก่อนก็บ่ได้แล้ว
<laughs> ไปเยี่ยมบ่ได้แล้วเพิ่นเพิ่นบ่อยู่เนาะ
โอ้ยลูก เออเพิ่นมามาบ่
แม่น
อ้าวสั่นเดรักทางไกลพี่น้องเอ้ย
โอ้ยังอีกปีสองปี
อืมสองปีพุ่นนะ
เพื่อสัญญาเบิดเนาะ
โอ้ยมามาเยี่ยมมายามก่อนก็บ่ได้บ่
บ่
แบบถ้าเบิดสัญญาเพิ่นพุ่นแหละ
<laughs> แม่น ตามกฎเนาะ
อย่างว่าเป็นใจเดินแท้นี่
ยากเนาะไปสิกันเนาะ
เอาก็ยังว่าอยู่เฮิ
เนาะ
เดี๋ยวให้มาเยี่ยมมายาม
ง
เออเออแบบว่าเฮ็ดด่วนเฮ็ดไล่ก็บ่ได้เว้ย
ว่า ก็ได้อยู่
แบบมีด่วนมีได้แบบรีบมาสิได้
มันบ่ด่วนบ่ไล่นี่แหละ
ไปเตะขาโอ้ยมันขาโอ้ยฮักสิด่วนได้อยู่เนาะ
อ่ะ โอ้หักยังแล้วว่าแม่นหักยังแล้ว
ไปเตะขาเอวฮักยังสิได้รถเหยียบสิได้
หัก แม่นหักยัง
บ่ได้บ่
หักยังแล้วเลยตลอดชีวิต
แล้วเลย บ่มาเลยบ่
แม่น
จากโชว์ปีหายไปเลยบ่
บ่ได้บ่ได้
ตายแล้วแต่แบบนี้บ่เฮ็ดหยังดอกฉันต้องซื้อ
แม่น
แม่บ่ได้ไปเลย
อยู่ไม่เชื่อดีแล้ว
โอ้ยอยู่ซื่อใช้น้องปีอยู่อ่ะ
เฮ้ยเนาะไปแล้วไปเว้ายิ่งเว้ายิ่ง
โดยโดยโดยสบายดีพี่น้องเด้ออ่ะดูอ่ะอ่ะสบายดีไหมโอ้ก่อนละ
ยิ่งลามเนาะ ไปแล้ววิวสบายดีก่อน
สบายดีก็ลูกแม่เบิ่งโทรศัพท์สบายดีห้องชื่อให้เบิ่งนี่
สบายดีกันไหม น่ะเออบิวสบายดีไหม แน่อ่ะสบายดีจ้าแม่หมายเบิ่งเลย
ใช้ตาดำเลยค่ะ
เอาไหม บ่ยากเจ้าน่ะบ่ต้องหาอือ
บ่แล้วลูกจันโจนนี่อ่ะสบายดีสบาย
ยาก อ่ะเชิญแม่